มาดูว่าได้อะไรกินจ้าพี่น้อง เพื่อนบ้านเอามาฝาก เพื่อนบ้านเอามาฝาก หมกกบใส่ปี หมกกบใส่ปี มาเด้อ มาเด้อ มิวเอ้ย อย่าไปอมฝา เฮ้ย สกปรก มานี่ มานี่ มา มา มิว มานี่ มานี่ มา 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 มากินข้าวไว้ หมกกบใส่ปีพี่น้อง เห็นหมกกบก็คิดฮอดยายเนาะ ยายบ่กินกบเด้ แต่ว่าเฮ็ดให้กิน ยายก็คือแม่ เว้าแล้วคิดเห็นแก แกไม่กินกบนะ แต่ทำให้กิน มิวมานี่ อย่าไปอม เขียบเอ้ย เขียบ เขียบเอ้ย เขียบ